Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the ground, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
โอ้ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม เจสซี่ เออสยิวกิ้วเอ้ยเจสซี่สล็อตดิเออใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดไฟฟันไปใครให้ผมหน่อยนั้นเพื่อนเออวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกเช่นเคยนะ โบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนั้นเพื่อนแล้วก็ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตก ลงในกลุ่มเยอะแยะมากมายหลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออ เออวันนี้ก็มาอยู่เกมวัวนะเพื่อนเออเกมวัวนะทุนมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะเออ โอ้ยจะอ้วกอยู่นะเพื่อนๆขอเริ่มที่ bet สี่แล้วกันเพื่อนเออปั่นเองนะ ยังไงยังไงน้องๆยังไงยังไง เอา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 แล้วก็โดนแล้วครับดอกนี้อืม อืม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  ขอแบบเต็มๆนะขอแบบเต็มๆนะดอกนี้ โฮเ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 ฮ สาม ร้อยหกสิบบาทเพื่อนๆโอ้โห ไอ้เหี้ย มาว่ะ มาว่ะเฮ้ย เฮ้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 วะเอ๊ะเอ๊ะวะเอ๊ะเอ๊ะวะเอ๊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 ะและกระโดดโอ้โห เป็นไงอะ เหี้ย มากูขึ้นเป็นเบ็ดห้าเลยมา เหี้ย มาดิน้องๆมาดิน้องๆมาหน่อยดิ มาหน่อยดิ มาหน่อยดิเฮ้ยมาหน่อยดิกูโชว์พลังแล้วดอกนี้ยังไงอืมมาอีกแล้วจ้ะมาอีกแล้วจ้ะอืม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 โอ้ยมาอีกแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทม้วนโอ้โหนี่วัวหรือควายมันได้หลอกให้แดกอยู่ได้แล้วเออโอ้โห เป็นไงเอาทุนมาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาทเออเพื่อน อืม ตอนนี้กำไรมาประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทแล้วเออและจะกระโดดอีกแล้วกระโดดอีกแล้วเพื่อนๆเยอะเอ๊ะเอ๊ะวะเอ๊ะเอ๊ะแล้วขอขอเต็มหน้าจอขอให้เต็มหน้าจอกูพอเลยเอาดิ เออ เอาดีขอแบบเต็มหน้าจอเพื่อนขอแบบเต็มหน้าจอและดอกนี้ปังๆไปเลยโอ้โห ว่าเอ๊ะเอ๊ะว่าเอ๊ะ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  สองร้อยยี่สิบห้าบาทโอ้โห my god กำไรมาแปดร้อยกว่าบาทเลยเพื่อนโอ้ โอ้โหเวลาโบนัสไทม์แตกแล้วจะกระโดดหรือเปล่าโอ้โห เพื่อนๆกระโดดดิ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 ไอ้เหี้ยมันไงเป็นควายหรือมันเป็นวัวก็หลอกให้แดกอยู่นั่นแหละเออ กระโดดอยู่นั่นแหละเอ้ยแต่มันอยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์เนี่ยเพื่อนเกี่ยวนะเพื่อนเกี่ยวนะเออ ก็เดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเล่นเกมแบบว่าไม่มันไม่ใช่ bonus time ให้ดูนะเพื่อนเออว่ามันแตกหรือเปล่านะเออก็เดี๋ยวเล่นให้ดู ก็เพื่อนคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อน ย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออและดอกนี้ก้อนทองจะมาหรือเปล่า โอ้โหสองก้อน ไม่เป็นไรเฮียได้มาสอง ร้อยห้าสิบบาทโอ้โหมาหนึ่งก็เอาเลยอ่ะกระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไปโยโยเอ๊ะเอ๊ะวะเอ๊ะเอ๊ะวะเอ๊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 ะ โอ้โหแล้วยังไงดอกนี้เต็มหน้ากระดานไปลูกเต็มหน้ากระดานไปลูกโอ้โหยี่สิบห้า คูณสิบ ยี่สิบห้าคูณสิบได้เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบบาทไงน้องๆเออ โอ้โห และกำไรมารัวๆน้องๆหนึ่งพันสามร้อยกว่าบาทแล้วเออเป็นไงอะ เป็นไงอะ โอ้และจะกระโดดอีกหรือเปล่าแอคหาพ่อเออแต่ก้อนทองมานะเพื่อนดอกนี้ได้มาหนึ่ง ร้อยบาทโอ้โห มาดิน้องๆมาเรื่อยๆลูกมาเรื่อยๆลูกขอแบบปังๆลูกเออไอควายอะไอควายเออ เออก็เพื่อนน้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะเออดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามมันเด็ดขาดนะเออและจะกระโดดโหยเหี้ยมึงแอคหาพ่อไงเหี้ย เออก็เพื่อนคนไหนที่ชื่นชอบผมก็กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยเพื่อนเออหรือใครที่อยากเข้ากลุ่มแนะนำก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนเออย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเออ จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกลงในกลุ่มเยอะแยะมากมายหลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มแนะนำก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนอ้าวแล้วตอนนี้กำไรมาหนึ่งพันสามร้อยกว่าบาทแล้วอยู่ที่ bet ห้าเดี๋ยวกูจะขึ้น bet ดีกว่าเหี้ยไม่ไหวว่ะอยู่ที่เดิมแล้วมันไม่เดินหน้าก็เราก็ต้องขึ้นนี่ครับมันก็ต้องขึ้น bet ดิครับน้องๆเออไม่ต้องว่างแล้วแล้วสามมาแล้ว แล้วยังไงอื ไม่กระโดดเลยแล้วดอกนี้แหละ ปังปังไปเลย bet เจ็ดเป็นไงอังเปาเต็มหน้าจอดอกนี้เจ็ดสิบบาทคูณสิบเข้าไป เอ๊ะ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 คูณสิบเข้าไปเฮ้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 เจ็ดร้อยไงเออเฮ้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  อือหือ เบ็ดเจ็ดกูแม่งใช้งานได้เฮีย แต่ว่าอย่างว่าแหละมันเป็นวัวหรือเป็นควายหลอกให้แดกอยู่นั่นแหละแต่มันอยู่ในช่วงเวลาอุ้ยอยู่ในช่วงเวลาบนธรรมของแต่ละวันด้วยนะโอ้โหแล้วดอกนี้ อังเปาเต็มหน้าจอเว้ยว่าเอะเอะว่าเอะเอะว่าเอะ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 เจสซี่สล็อตเจสซี่สล็อตเออโอ้โหแล้วดอกนี้ได้มาเจ็ด ร้อยบาท เออ ไอ้เหี้ยเป็นไง ไหนกูขึ้น bet แปดเลยมา bet แปดเลยเมื่อนอย่าไปวัน อย่าไปวันน้องๆ กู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 กะจะกะจะใช้อัตโนหมุนไงเมื่อกี้เมื่อนลืมนะ ลืมตัวนะเมื่อนเออ เออ มาหน่อยน้องมาหน่อยแล้วถุงเงินมาต่อเออได้อยู่ เออนะ ยังไงอะ ชะเอิงชะเออชะเออชะเอย แล้วเป็นควยอะไรล่ะน้องๆแล้วกูก็ต้องการ ฟักยูฟีซะ เออและดอกนี้จะก็โดดจะปลาโดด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 เป็นกบโดดเป็นกบโดดเป็นกบโอเอเอโอเอเอโอเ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 อและก้อนทองเต็มหรือเปล่า เต็มกระดาษหรือเปล่าโอ้โหได้มานิดเดียวเองไอ้เหี้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับไอ้เหี้ย สี่ร้อยบาทเอง กูจะบ้าตายเหี้ยเบ็ดแป้นะโหลเอ้ย ไหนกูขอเปิดเทอร์โบแล้วกูขอสักสิบหมุนนี่ดิ ว่ามึงจะมาดีหรือเปล่า เออ อุ้ย ได้อยู่นานเพื่อนเออแล้วดอกหนีเป็นไงอะ เป็นไงอะน้องๆเป็นไงเออไอ้เหี้ย โอ้โห แปด ร้อยบาทเป็นเพื่อน ได้เรื่องไหม โอ้แล้วมาต่อสวยงามสวยงามและจะกระโดดกระโดดปุ๊บกูให้เลยกระโดดครับพี่น้องปุ๊บปุ๊บกระโดดบ่อยเกินไอ้เหี้ยวันนี้กระโดดบ่อยเกินวัวหรือควายครับเนี่ยไอ้สัตว์วัวหรือควายหลอกไอ้กูแดกอยู่นั่นแหละวัวหรือควายน้องๆเออ ไอ้เหี้ย คือแบบสุดติ่งกริ่งแมวนะเพื่อนเออ โอ้โหแล้วยังไงเหี้ย แล้วยังไงน้องๆยังไงยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่อส้มมาเต็มหน้ากระดานสี่สิบบาทคูณสิบไปเท่าไหร่ดอกนี้ ดอกนี้สี่สิบบาทคูณสิบไปเท่าไหร่ดอกนี้เออ ไปเท่าไหร่สี่ร้อยดิครับน้อง โอ้โหเป็นไงได้เรื่องหรือเปล่า โอ้โหเป็นไงตอนนี้กำไรมาสี่พันหนึ่งร้อยกว่าบาทแล้วนะเพื่อน แล้วมาต่อหรือเปล่าหรือว่าเอ้ยค้างเลย เพื่อนเพื่อนค้างเอาไม่ค้างมาแล้ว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 ยังไงต่อโอ้โหก้อนทองก็ต้อนรับมาเลยค้างปุ๊บก้อนทองต้อนรับเลยสองร้อยสี่สิบบาทมึงมาขึ้นไม่ bet สิบกว่ามั้ง ขึ้นไม่ bet สิบขอสักสามสิบหมุนอะไรอย่างเงี้ยเออเปิดเทอร์โบไปด้วยนะเบิร์ดเออมาดิมาดิแล้วก็โดนเลยป้า มาดิก็มาดิสองร้อยยี่สิบบาทก็มาดิก็มาดิหูหูเป็นไง สุดติ่งกริ่งแมวไปเลยแล้วโอ้โหแล้วก็น้องมาอีกแล้วเพื่อน เออก็น้องมาอีกแล้วอ่ะเออสาม ร้อยบาท โอ้โหเป็นสิบ เปิดเทอร์โบกับอีกสามสิบหมุนเหมือนเพื่อน ได้เรื่องเลยไหม ได้เรื่องเลยไหมโอ้โหแล้วมาอีกเท่าไหร่หนึ่งร้อยบาทแล้วก็ทองมาอีกแล้วจ้า สองร้อยบาทแตกแตกกันรัวๆไปเลยเป็นไงอ่ะ เป็นไงวันนี้มันเป็นควายนะเพื่อนโออยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์ด้วยนะ โบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกลงในกลุ่มมากมายหลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะแล้วดอกนี้มาอีกแล้วจ้ะ สอง ร้อยบาทโอ้โหเป็นไงอ่ะ แล้วโอ้โหเต็มเต็มดอกนี้สามร้อยยี่สิบบาท สามร้อยยี่สิบเลยเงาะลังกองมังคุดลำไยอะไรมาเรื่อยๆเลยเอ้ยไม่ใช่เฮีย นี่มันวัวเออ แล้วมาต่อเลย อือหือ ส้มเต็มหน้ากระดานเหมือนเพื่อนว่าไงอ่ะ ห้า ร้อยบาทอ่ะโอ้โหเป็นไง ไอ้เฮีย ห้าสิบคูณสิบเข้าไปก็เป็นห้าร้อยดิน้อง โอ้โหกูเบ็ดยี่เลย ไม่ไหวแล้วกูเบ็ดยี่เลยแล้วกันเพื่อนเออ มา เอา ปิดเทอร์โบเปิดเทอร์โบใหม่ให้มารีเซตดีลีลาลีลาลีลานะเพื่อนๆมา มาดิน้องๆเออสิบสองบาทมาขอสักสิบหมุนถ้าเกิดไม่ปังนี่กูก็จะลด bet เหลือ bet สิบเท่าเดิมนะเพื่อน เออ แล้วเป็นไง ไม่ปังกูให้เอาตีนเหยียบหน้าเลยสัตว์กูบอกให้ โยเอะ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 วะเอะเอะวะเอะเอะ เป็นไง เป็นยังไง เป็นคนพิเศษอยู่ในความพิเศษและดอกนี้ได้มาสองพันบาทเพื่อนๆโอ้โห กำไรตอนนี้มาเจ็ดพันกว่าบาทแล้วเจ็ดพันห้าร้อยกว่าบาทแล้วโอ้โห โอ้เมียงพระเมียงพระโอ้ไม่ก็รอด อือหือ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทเพื่อนโอ้ใครที่อยากแตกง่ายแตกดีไปผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนเออ และก้อนทองมาอีกจ้า สี่ร้อยบาทเออก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะไม่แนะนำให้เล่นหรือตามตามไปเด็ดขาดดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะเออและดอกนี้ใหม่แล้วจ้าโหยสี่ร้อยสิบแปดบาทเพื่อนเออใครที่ชื่นชอบผมก็กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยเพื่อนเออหรือใครที่อยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนเออ จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกคันเข้ามาหลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนและดอกนี้ได้มาสี่ ร้อยบาทเออ อ่ะ ขอสัก ห้าอ่ะสามห้าไม้ไปหนึ่งสอง อ่ะ สาม โหย โอ้โหย กูว่าไม่น่าสามไม่น่าสี่ไม่น่าห้าแล้วมั้ง ดูดิมันเศษมันมาเรื่อยๆเศษร้อยนึงอ่ะหนึ่ง โอ้ยเพื่อนๆ อั่งเปาเต็มหน้าจอหนึ่งพันคูณสิบเข้าไปเท่าไหร่หนึ่งเท่าไหร่ เท่าไหร่ดอกเงี้ยเท่าไหร่บอกกูมาดิบอกกูมาดิใครอยากแตกแบบกูก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยใครอยากแตกแบบกูก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกกูได้เลยเออจะมีบอกเวลาการแตกของแต่ละเกมแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมด้วยนะเพื่อน ก็ดอกนี้ได้มาหนึ่งหมื่นบาทโอ้โห ไอ้เหี้ยเป็นไงอ่ะ โซเต็งกริงแมวไม่ได้วะ โอ้กำไรมาสองหมื่นกว่าแล้วสองหมื่นเจ็ดร้อยกว่าบาท เอาเมียกระโอ้โหเอาตัวมาแกหนึ่งร้อยกว่าบาทเอาเออ ผมเป็นคนประเทศเรานะนั่นนั่นหยอกเล่นไอ้เหี้ย โอ้โห กูจะหลุด กูกดแค่ไม่กี่ทีแม่งมาแตกหมื่นเลยเพื่อน อ่ะขอสักสองไม้หนึ่งสองเออไม่มาไม่เป็นไรเพื่อนไม่มาไม่เป็นไรเออก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเพื่อนได้กำไรมาพอสมควรแล้วนะเออก็ได้กำไรมาสองหมื่นห้าร้อยบาท เออก็ เอาทุนมาแค่เท่าไหร่เองเอาทุนมาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเพื่อนเออใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ลิงก์เอ้ยก็กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยเพื่อนเออหรือใครที่อยากเข้ากลุ่มวัฒนธรรมอยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมอยากรู้การเกมแตกว่าเกมไหนแตกก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนลองทักไปถามก็ดูนะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลย เออยังมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกไม่พอเวลายังไม่พอก็ยังมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกลงในกลุ่มเยอะแยะมากมายหลากหลายเกมเลยเออ ก็ไปพูดคุยกันในกลุ่มได้นะเพื่อนเออลองทักไปถามมาดูว่า หรือไม่แน่คนไหนที่อยากเล่นจริงๆ สมัครยูทใหม่แล้วเติมเข้ามาสามร้อย แล้วจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ถาวรนะเพื่อนเออ ก็ลองทักไปถามมาดูแอดมินอะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนเออ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน ละกันเออเออเออหนึ่ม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 อ่าฮ่าฮ่า